จากสถานการณ์น้ำตอนนี้หลายๆคนเป็นห่วงว่าจะโดนน้ำท่วมหรือไม่ เราสามารถเช็คได้ไหมว่าสถานการณ์น้ำตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ใกล้ท่วมเราหรือไม่นะครับ ทางทีมงานไทยนิวก็ได้มีแอปพลิเคชันดีๆมาฝากกันนะครับ นั่นก็คือ ThaiWater สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับ ไว้ติดตามดูสถานการณ์น้ำ โดยคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชนนะครับ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวนะครับ คลังข้อมูลน้ำและภูมิอากาศแห่งชาติ มีข้อมูลใช้ติดตามระดับน้ำในแม่น้ำต่างๆ สามารถเข้าถึงข้อมูลโดย สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนเว็บไซต์ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ thaiwater dot net นะครับ slash water แล้วก็ slash wl นะครับ หรือว่าขั้นตอนที่ สอง ก็คือไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่แอปพลิเคชัน ThaiWater ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ส่วนวิธีการเช็คน้ำในพื้นที่ต่างๆก็ง่ายมากนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน หรือว่ากดเข้าไปในลิงก์นะครับ จะเห็นสถานภาพสถานีวัดระดับน้ำนะครับ สอง สีต่างๆ เช่น สีน้ำเงิน สีแดง แสดงสถานะของระดับน้ำต่างๆนะครับ ในจุดต่างๆด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ สาม เราสามารถใช้ สอง นิ้วกดเข้าไปเลือก แสดงตำแหน่งที่เราต้องการ และใช้ สอง นิ้วซูมเข้าซูมออกได้เลย สี่ ใช้นิ้วกดที่สถานีน้ำ และจะมีเมนูขึ้นมา เช่น สถานีสระบุรี มีระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กดปุ่มตรงกราฟข้างล่างขวานะครับ จะเห็นรูปกราฟกับเวลา ข้อที่ ห้า นะครับ ในเมนูเราสามารถเลือกวันเริ่มต้น แล้วก็อย่าลืมกดโอเค จะแสดงให้เห็นกราฟใหม่ขึ้นมานะครับ ข้อที่ หก แล้วเอานิ้วไปกดที่กราฟ จะมีข้อมูลขึ้นมา เช่นวันที่ สามสิบ กันยายน ระดับน้ำสูงอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าแปด เมตร ตลิ่งสูงอยู่ที่ สิบสองจุดแปดศูนย์ เมตร แสดงว่ามีน้ำล้นตลิ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด เมตร คิดง่ายๆนะครับ ก็เอา สิบสองจุดเก้าแปด เมตร ตั้งลบด้วย สิบสองจุดแปดศูนย์ ที่เป็นตลิ่งที่รับรองน้ำนะครับ ดังนั้นจะทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ตำแหน่งที่ตั้งของสถานีอยู่สูงเพื่อไม่ให้น้ำท่วมสถานี ดังนั้นความลึกของน้ำล้นตลิ่งจึงน้อยกว่าพื้นที่รอบๆ ข้อมูลนี้ถูกต้องแน่นอนนะครับ สามารถใช้อ้างอิงได้ แล้วก็จะได้รับการอัปเดตตลอดเวลาอีกด้วยนะครับ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวนะครับ เอาข้อมูลดีๆมาฝากกัน แล้วก็จะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมด้วยครับ